วันนี้ก็จะมาพิชิตหอคอยแห่งบททดสอบชั้นที่ ยี่สิบ กันนะครับ ในแบบ หก เหรียญเลยนะ ก็สำหรับเจ้าเพลตันนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวที่เป็น passive นะ ที่ต้องระวังหลักๆ คือเวลามันบล็อกสำเร็จเนี่ย มันจะสะท้อนนะครับ เป็น True Damage หนึ่งพัน นะครับ ใส่เราทั้งหมดเลย ซึ่งอัตราบล็อกของมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วอ่ะก็คือเราจะใช้ตัวที่ใช้ในการลดบล็อก แต่ว่าจะลดบล็อกได้ไม่หมดนะครับ วิธีการหลักๆเลยที่จะไม่ให้มันติดบล็อกก็คือต้องทำอัตรา critical นะครับ ทั้ง ห้า ตัวละครอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัว sup นะครับ แล้วก็ตัว damage หลักเนี่ยให้เป็นอัตราคริร้อยทั้งหมด ก็คือเวลาตีไปอ่ะ เวลาเจอกับบล็อกนะครับ มันจะหักล้างกัน ก็คือเวลาติดบล็อกอ่ะ เวลามีคีติดบล็อกนะครับ มันจะไม่ขึ้นคีแต่มันก็จะไม่เกิดบล็อกด้วย เงื่อนไขก็คือแค่การหักล้างเพื่อไม่ให้เกิดการบล็อกนะครับ ไม่งั้นเราจะโดน damage ตัวนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้ยืนไม่ไหว อีกข้อหนึ่งก็คือมันจะมีช่วงที่ เอช พี นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะ heal กลับมาก็คือ heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับมาอยู่ในเกรดก่อนหน้านะครับ หมายความว่าเราต้องตัด heal มันด้วยแบบตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะถัดมาจะมี สองท่านะครับ ท่านึงคือท่าเปลี่ยน เอช พี นะครับ เหลือ สามสิบ แล้วก็มันจะต่อด้วยท่าที่เป็นท่าทุบนะครับ สองฮิต ซึ่งท่านี้มันจะติดคีได้ เพราะว่ามันมีอัตรา critical ตั้งต้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ารวมกัน สองท่าถือว่าไม่ได้แรงเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเราต้องเลี้ยงเลือดนะครับ ให้อยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตลอดเวลา ไม่งั้นเวลาโดน สองท่านี้รัวๆนะครับ เราจะน็อกได้ ก็ที่ต้องระวังแค่มีแค่นี้นะครับ สำหรับ หก เหรียญนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการทำให้ตัวที่เป็นเวลามันบล็อกสำเร็จนะครับ มันจะลด damage เพิ่มเติมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราหักล้างด้วยอัตราคีร้อยทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดการลดเสียหายเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ท่าสองที่เป็นการเปลี่ยน เอช พี จะเป็นเล็งสี่เป้าหมาย แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ตัวที่เป็นสะท้อน True Damage เนี่ย จากพันหนึ่งเป็นพันห้า ทั้งหมดไม่เป็นผลนะครับ ถ้าเกิดเราทำอัตราคีร้อย เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ตัวทั้งตัว buff บิสกิตนะครับ แล้วก็ตัว heal สองตัวเนี่ย ก็แนะนำเป็นลีน่า กับเจ้าอลิสที่อัพ skill นะครับ อารีนาเนี่ยต้องอัพ skill ตัวที่เป็นโจมตีปกติเพื่อให้ heal auto แล้วก็ตัวอลิสควรจะต้องมี ซี สอง นะครับ เพื่อให้ heal auto เช่นกัน ถ้าไม่มีจริงอ่ะ เปลี่ยนเป็นอลิสเป็นตัวที่มี heal สองท่าได้นะครับ ก็คือเจ้าคารอนเพราะว่าต้องการ heal ทั้งหมด สามท่าในการวน loop นะครับ เพื่อรับ skill เปลี่ยน เอช พี แล้วก็ท่าทุบนะครับอ่ะอย่างที่บอกไปทุกตัวละครอ่ะ ตัว damage หลักอาจจะเป็น C in อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป้าเดี่ยวที่มัน cooldown ค่อนข้างจะไวมากๆ เพื่อเก็บให้เร็วที่สุด ตัวนี้ก็อัตราคีนะครับจำเป็นจะต้องอัปเกรด skill ด้วยนะครับ ให้อัตราคีตั้งต้นบวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้สูงกว่า ห้าสิบ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมมีแหวนด้วยก็เลยเกินแล้ว ที่เหลือก็เป็นเซตบอสนะครับ เซตตีบอสได้เลย จะอัตราคีหรือว่า damage คีก็ได้แล้ว แต่ว่าคุณจะบริหารยังไงก็ได้ให้อัตราให้อัตราคีรวมเป็นร้อย ชุดก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ นะก็คือตัวตีบอสมังกรปกติแหละ ทีนี้ตัวหลักอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวม่วงแคตตี้ที่มีความสามารถค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ก็คือท่าหลักที่เราจะใช้จะเป็นท่านี้นะครับ โจมตีเป้าเดี่ยวก็คือตัด heal ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่สามารถ heal ได้ในช่วง ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็จะมีแปะกายภาพบางเบา ที่จำเป็นต้องใช้ตัว damage กายภาพก็เพราะอย่างนี้นะ เวลาแปะเสร็จก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นใช้เซอินนั่นแหละ แล้วก็ลดอัตราบล็อกตัวนี้จริงๆจะลดหรือไม่ลดก็ได้ไม่ค่อยต่างกัน เพราะว่าเราทำอัตราคีเป็นร้อยหมดแล้วไง อืม อีกท่าหนึ่งนะครับที่อาจจะได้ใช้บ้างนะครับก็คือท่านี้นะ ถ้าเกิดคนทำอัตราคีไม่ถึงจริงๆก็จะต้องใช้ท่านี้ในการ buff แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า loop ในการใช้ skill อ่ะมันค่อนข้างเยอะแล้ว ตัวนี้เอามาเสริมแล้วกัน ถ้าเกิดมีจังหวะจะใช้นะครับ ก็ให้คิดซะว่ามันเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้มันเป็นร้อยได้ เซตอัตราคีนะครับ ใส่อัตราคีหรือ damage คีก็ได้นะ แล้วก็ชิ้นชุดเป็นโจมตี แล้วก็แหวนคีนะครับ ให้รวมกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นอะไรที่แปลกนิดนึงก็คือปกติคุณจะใส่เซตเป็นบล็อกใช่ไหม พวกตัว heal ทั้งหมดนะครับ ก็จะต้องใส่เป็นอัตราคีหมดเลย อัตราคีนะครับ อ่า แล้วก็เป็นลดเสียหายหรือบล็อกก็ได้ เน้นการยืนไหวนะครับ แล้วก็บวกแหวนคีนะครับ ให้มันรวมแล้วได้ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างตัวนี้เหมือนกันนะครับ อลิสก็ใส่เซตคี บล็อกนะครับ หรือลดเสียหายแหวนคีนะครับ ให้รวมได้ร้อย ตัวท้ายก็บิสกิตนะครับ เซตคีอัตราคี ลดเสียหายหรือบล็อก แล้วก็แหวนคี จริงๆตัวนี้ผมทำไม่ถึง ขาดอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องไม่ให้มันติดอะ ถ้า สองเปอร์เซ็นต์ ยังติดแล้วโดนสะท้อนได้นี่ก็อันนั้นเรียกว่าสวยแล้ว ประมาณนี้นะครับ ทุกตัวละครทุกตัวนะ เป็นเซตคีหรือว่านั่นแหละ เซต damage บอสให้อัตราคีทุกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดร้อยหมดแล้วนะครับ ใช้เป็นตัวสัตว์เลี้ยงโคอาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ทั้งกายทั้งเวท เนื่องจากว่าไอ้ตัวละครพวกเนี้ย มันมีกายสองตัวใช่ไหม แล้วก็ตัว heal กับตัว buff ทั้งหมดมันจะเป็นเวท เพราะฉะนั้นให้ในเมื่อพวกนี้มันใส่เซตคีอยู่แล้วอ่ะ ก็ให้มันเป็นตัว damage ที่ช่วยในการโจมตีปกติไปด้วยเลยนะครับ ใส่เป็นโคอาก็ได้ หรือถ้าเกิดจะเน้นเซอินตัวเดียวก็ใส่เป็นเซริ แล้วก็กรณีที่ทำอัตราคีไม่ไหวจริงอ่ะ ก็ใส่เป็นเดลโลนะครับ เพื่อเพิ่มอัตราคี damage คีเข้าไป ประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็ค่อยๆตีไปนะครับ ตามลำดับนะ อันดับแรกที่ห้ามขาดนะครับ เวลาวนมาทุกครั้งก็คือตัด heal แล้วก็ลดบล็อกนะครับ แล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะมีการใช้ buff นะครับ บิสกิต buff บนตรงนี้นะ แล้วก็ heal สามอันเนี่ยต้องบริหารดีๆนะครับ ให้มันมีวน loop ใช้ตลอด ใช้หลังจากที่มัน ลดเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียงเลือดให้อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดว่างก็จะแวะไปเพิ่มอัตราคริกับโจมตีจุดอ่อนตรงนี้ buff เพิ่มเติมได้ แล้วก็เซอินเป็นตัว damage หลักนะครับ วนมาทุกครั้งก็พยายามตี แต่ว่าระดับความสำคัญนะครับที่ห้ามขาดคือถ้าเกิดต่อให้ค่า cooldown ของเซอินวนมา ก็ต้องไปอันอื่นก่อนก็คือตัวนี้ตัด heal สำคัญที่สุด รองลงมาก็จะเป็นพวก buff นะครับ แล้วก็ heal ไม่ใช่สิ heal สำคัญสุด โอเค นี่เดี๋ยวค่อยๆไปตามไปตาม step นะครับ ที่สำคัญคือห้ามลนแค่นั้นแหละ ก็คือคุณต้องพยายามเลี้ยงเลือด เนื่องจากว่าต้องแข่งกับเวลานะครับ อ่ะเริ่มมานะครับ ตัวที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะ ตัดฮิว
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
จ้า สำเร็จ ยา
ตัวแทน
ในตรงนี้พอโดนทุบไปสองท่านะครับ ถ้าเกิดยังไม่เดี้ยงก็ฮิวซะ จริงๆมันต้องใช้ก่อนไอ้หลังจากโดนลดเลือดอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ต้องใช้ทันทีนะครับ หนึ่งในสามท่าฮิวเนี่ย
เฮ้ย
โดยตัวที่ฮิวเด้งทันทีจะเป็น ร่างลีน่ากับบนอลิส ส่วนร่างอลิสจะเป็น heal turn นะครับ ใช้แบบเด้งทันทีไม่ได้ แล้วก็พอมาใช้ skill สอง skill แล้วอ่ะ เราจะมีแวะเวลาแวะมาเพื่อ buff นะครับ
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย
แล้วพอมันปุ๊บมาปุ๊บนะครับ ก็ฮิว ฮิวสู้ไปก่อน
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพยา
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือแวะไปตัดฮิว
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดราก
พอมาใช้สอง skill เสร็จนะครับ ดู cooldown ข้างบนนะ เราจะมีเวลาว่างในการ buff แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ เก็บฮิวสามท่าไว้บน loop ใช้หลังจากที่มันเปลี่ยน เอช พี นะครับตลอดนะ
ยา
ถ้าช่วงไหนที่มันยังไม่ได้ใช้ท่าก็ buff ไปเรื่อยๆก่อน buff บนของเจ้าแมวแคตตี้ก็ใช้ได้
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง
ต้องมีเอช พี นะครับไว้ฮิวตลอด
เฮ้ย ประตูแห่งความลับจงเปิดยา
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา
ถ้าทุบเนี่ยยังไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดมันติดคีย์ก็อันตรายนะ ดังนั้นฮิวสวนไปก่อน
บทเพลงแห่งการรักษา
ยังมีการโจมตีปกติด้วยนะ แต่อย่างน้อยๆเราไม่โดนไอ้ True Damage อะสะท้อนกลับมา พันห้าร้อย เพราะว่าเราคลิร้อยทุกตัว แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าความสำคัญคือการตัดฮิวท่าล่างของแคตตี้ก่อนการโจมตีแล้วก็ buff เนี่ยคุณต้องโฟกัสเยอะมากนะครับจะบอกให้
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย
หลายเรื่องมาก
จงเปิดออก
อันนี้นะครับ เวลาเลือดลดปุ๊บต้องฮิวทันที อันอื่นพักไว้ก่อนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการ buff
ยา
เลี้ยงเลือดสำคัญที่สุด
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัด
ยิ่งไปจนถึงช่วงท้ายๆนะ
โกลาหล
ที่เราตีมานานมากๆเนี่ย ยิ่งสำคัญ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เซอินก็ควรจะมี ซี สอง เป็นขั้นต่ำนะครับ ไม่งั้นจะตีไม่ทันนะ
ยา
อันนี้ใช้ผิดนะครับ จริงๆต้องไปตัดฮิวก่อน ลนไปหน่อย สำคัญคืออย่าลนนะ
จงแผดเผา
เปลี่ยน เอช พี ปุ๊บมาเมื่อไหร่นะครับ ฮิวทันที ฮิวสวน
ฟื้นฟูโลก
ยะ ยะ ยะ
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ
เห็นไหมเสี่ยงมากนะมีความเสี่ยงที่จะตุยทุกเมื่อ งั้นมาถึงตรงนี้ขอฮิวสวนไปก่อน ไว้ใจไม่ได้นะครับพลาดนิดนึงคือ ตุยเย่ตัวหนึ่งคือจบเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป buff ก่อน ถ้าไม่ buff ไม่แรง
เฮ้ย
buff บิสกี้สำคัญสุด
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
เปลี่ยน เอช พีกำลังจะมา
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ฮิวสวน
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพอย่า
อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลามากนะครับมีสามร้อย turn เนาะ ยังไงก็ทันอยู่แล้ว
อย่า
แค่อย่าลนนะครับ
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
จงหายไปจาก
แล้วพอหลังจากมาทุบเสร็จนะครับก็มีเวลาในการทำนู่นทำนี่นะ ก็ buff แล้วก็ตัด ตัดฮิวไปก่อน
อย่า อย่า
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
ลดเอช พีมานะครับ ฮิวสวน
ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ
จ๋า เฮ้ย พูดสังหาร
ถ้าเกิดท่าใหญ่ยังไม่มานะครับแล้วก็ cooldown ยังไม่เต็มอย่างเงี้ยเอ้ยยังไม่เป็นศูนย์นะแล้วก็ เอช พี ยังอยู่ในระดับที่เลี้ยงไหวก็อย่าเพิ่งไปฮิวก่อนเก็บฮิวไว้เสมอนะครับ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วคุณจะโดนลด เอช พี เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอนะมี เอช พี เยอะไปก็เท่านั้นแหละ
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ฮิวมีไว้สวนอย่างเดียวนะครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
จ้า สำเร็จ
จบได้แล้วแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ
อย่า
ซีของเจ้าเซอินเนาะกับของแน่นๆ
จงหายไปจาก
เตรียมตัวกันเตรียมตัว เอชพี
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
ฮิวสวน
เฮ้ย
แล้วก็ตัดฮิว
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ
ตัดฮิวก็ขาดไม่ได้ไม่งั้นช่วง เจ็ดสิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันฮิวเด้งขึ้นมาทีคือเสียเวลาตีเข้าไปอีก
อย่า พูดสังหาร
สังเกตเรื่องของ damage ดีๆนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นคีแสดงว่ามันบล็อกไม่ติดนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นบล็อกแสดงว่าคีเราติดแต่ว่าติดบล็อกไง
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย
มันก็เลยไม่ขึ้นคี
จงเปิดออก
มันเป็น mechanic นะครับ เฉพาะของเกมนี้นะ ที่บล็อกขึ้นก็คือจะไม่ติดคีแต่คีก็เอาไว้ล้างบล็อก
ยา ยา
นั่นแหละ มันอาจจะงงๆนิดนึง
ตัวแทนเอ๋ย
แต่มาทำงานอย่างนั้นแหละ
จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
อันนี้ไม่ได้แล้วโดนทุบไปนะครับ เกือบเดี้ยง ขอฮิวสวนกัน
ยา จงหายไป
โอเค ช่วงท้ายนะครับ ใกล้จบแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ห้ามลนเด็ดขาดนะครับ สังเกตดีๆเลย
จงแผดเผา
พอ เอช พี มาปุ๊บฮิว
ชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
อันอื่นช่างหัวมันนะครับ สนใจเรื่องฮิวเลี้ยงอย่างเดียวเลย
ประตูแห่งการคืนชีพยา
ตัวแทนขององค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก ยะ พูดสังหาร
ตรงนี้ผมจะเริ่มโฟกัสแล้วนะครับ
ยา
ถ้าเปลี่ยน เอช พี กำลังจะมานะครับ เตรียมฮิล
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ประตูแห่งความลับจงเปิดยาดา เฮ้ย
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
ยา
ตรงนี้ต้องไม่ประมาทนะครับ แวะไปฮิลก่อน
บทเพลงแห่งการรักษา
ยิ่งใกล้จบยิ่งลนไม่ได้เลยนะตรงเนี้ย พลาดนิดเดียวคือพัง
จงหายไป
โอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้นนะครับสำหรับ หก เหรียญ ชั้นที่ ยี่สิบ เพลตัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ